ไอ้สิเป็นได้
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเตาครับ เตาเผาถ่านแบบใหม่ ยุคที่เขาพัฒนาแล้วบ่ต้องเฮ็ดลำบากคือแตะกี้ สมัยแตะกี้เนี่ยเราต้องมาขุดหลุมแล้วก็เอาขี้ตมมาเฮ็ดเป็นอุโมงค์เป็นโพรงจังซี่นะครับ เอาไว้เผาถ่าน เดี๋ยวนี้บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้นแล้ว เอาแบบใหม่แบบนี้นี่แบบชาวบ้านเขาเฮ็ดทั่วไปนี่ซุมื้อนี่สิเป็นแบบนี้หมดแล้ว เอาใส่ถังนะใส่ถังตั้งแล้วก็เอาดินมาครอบด้านล่างมาเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็สิมี มีขุดขุดขุดรูหม้องนี้ครับนี่ เอาไว้ดังไฟใส่ว่าง่ายๆคือไว้เผาเผาไม้อยู่ในข้างในถังอะเอาไม้ใส่ไปในถังแล้วก็เราก็เผา ถังอันนี้มันเปิดได้มันบ่ฝามัน
ได้ได้
อ๋อเนี่ยถังถังนี้ฝามันเปิดได้ครับนี่เฮาบ่ต้องเฮ็ดให้มันยากเลยซุมื้อนี่เฮ็ดคือจั่งซี้แหละมันสิง่าย เนี่ยฝาตรงนี้เขามีที่จับที่ล็อก
เอาลอกออก
เนี่ยที่ล็อกฝาถัง เนี่ย
ลอก
ล็อกกึบมันเสีย
ออกก็ดึงบ่ได้เขียวแข้งดึง
เราก็ล็อกไว้ แล้วก็ปล่อยมันเผาค่อยๆเผาไปจั่งซี้แหละเสร็จแล้วเวลาเราสิเอาถ่านเราก็เปิดนี่ขึ้น
เออเปิด
เนี่ยเปิดฝานี่ขึ้น
ง่าย
อันนี้มันใช้เวลาบ่โดนครับเราเฮ็ดนี่แป๊บเดียวมันก็เผาหมดแล้ว มันก็ได้ถ่านแล้ว เนี่ยมาถ่ายทำให้พวกเราได้เบิ่งกัน ครับ เพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นประจำเลย เนี่ย เพิ่นมีไม้มีเศษไม้เศษหยังเพิ่นก็มาเผาอยู่นี่ มื้อนึงก็ได้หลายกระสอบครับนี่กระสอบที่เพิ่นเฮ็ดไว้ใส่เวลาเผาเนี่ยให้พวกเราได้เบิ่งกัน แล้วก็นำไปเฮ็ดเบิ่งไปดัดแปลงเบิ่งผมเห็นหลายหม้องหลายที่นี่ยังเฮ็ดคือสมัยตะกี้อยู่ครับ อันนั้นมันซ่าขุดเป็นอุโมงค์แล้วก็เอาขี้ตมมาเฮ็ดเป็นโพรงเป็นหยังแล้วก็เผาถ่านแบบนั้น บางที่ก็ใช้ไปใช้มาก็ มันก็ทะลุมันพังลงไปก็มี แต่แบบนี้บ่มีพังใช้หมดปีสีชาติก็บ่เป็นหยัง เพราะถังนี่มันเป็นถังเหล็ก เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำด้วยครับเด้อจะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้เบิ่งกันครับ สวัสดีครับ